สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเปลี่ยนอะไหล่แต่งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาเปลี่ยนกับรุ่น CB650F นะครับก็ผมจะมาเปลี่ยนเป็นตัวกระจกปลายแฮนด์นะครับ ตรงนี้นะเป็นตัวปลายแฮนด์ของ Racing Power นะครับก็ ตัวกระจกปลายแฮนด์เนี่ยเราสามารถติดตั้งได้กับทุกรุ่นเลยนะครับก็เดี๋ยวผมมาติดตั้งให้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวกระจกนะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างในกล่องก่อนนะครับ ตัวกระจกเนี่ยเขาก็จะให้มา มีตุ้มปลายแฮนด์มาให้นะครับ2ตัว2ข้างเนาะ เป็นแบบนี้นะครับตัวตุ้มเราสามารถใส่แทนตัวปลายแฮนด์เดิมได้เลยนะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นตัวกระจกนะครับเป็นเลนส์ใสนะครับตัวกระจกตัวนี้ เลนส์ใสก็ไม่หลอกตาครับตัวนี้เราจะมองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เราสามารถปรับได้นะครับ ปรับองศาของตัวกระจกได้นะครับเขาก็จะมีเป็นหกเหลี่ยมให้มาในชุดนะครับตรงนี้ เราสามารถไขปรับได้นะครับตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตั้งกับตัวรถกันเลยดีกว่าครับ สำหรับตัวปลายแฮนด์นะครับหรือว่าแต่ละรุ่นเลยนะครับตอน แรกนะมันก็จะเป็นตัวตุ้มเดิมของตัวแฮนด์นะครับเราก็ต้องทำการถอดออกก่อนนะครับ ก็แล้วแต่บางรุ่นด้วยนะครับบางรุ่นเราก็ถอดออกง่ายๆนะครับถอดได้เลยแล้วก็มันจะมีแกนออกมาด้วยหรือว่าแล้วแต่รุ่นนะครับบางรุ่นก็จะแกนจะอยู่ข้างในนะถ้าสำหรับเป็นรุ่นที่แกนอยู่ข้างในอย่างเงี้ยครับผมก็แนะนำว่าเราต้องตอกตัวแกนของ ตัวตุ้มเดิมเข้าไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะใช้ตัวแกนตุ้มของกระจกที่ผมให้ดูในชุดอุปกรณ์ติดตั้งนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวกระจกเนี่ยมันไม่สั่นนะครับเวลาขับขี่หรือว่า โดนลมอะไรเงี้ยมันก็จะไม่พับเองหรือว่าสั่นนะครับ ก็อันเนี้ยผมทำการตอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เราใช้เป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็นแท่งเหล็กตอกเข้าไปก็ได้นะครับแล้วก็อันเนี้ย มาถึงตัวกระจกครับ ในชุดเขาก็จะมีน็อตแล้วก็แหวนรองบูทให้อย่างนี้เลยนะครับ ก็ตัวเนี้ยเนี่ยเราก็ใส่ตัวน็อตเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็สำหรับตัวกระจกเนี่ยเรามาปรับตรงนี้ได้อีกทีนึงนะครับอย่างที่ผมบอกไว้เนาะมันจะมีบูทให้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้น็อตอุปกรณ์เขาก็มีมาให้ครบพร้อมติดตั้งได้เลยนะก็นี้นะผมยึดน็อตแน่นได้เลยนะครับ พอเรายึดน็อตติดตั้งกับตรงปลายแฮนด์เสร็จแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกนะตัวกระจกเนี่ยมันจะไม่สั่นเลยนะครับเวลาเราขับขี่หรือว่าโดนลมอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ ตัวขากระจกเนี่ยเราก็สามารถปรับได้นะครับ เราปรับตรงนี้ใช้หกเหลี่ยมที่มีอยู่ในชุดอุปกรณ์นะครับหรือว่าปรับตรงนี้เพื่อขยับตัวองศาของกระจกก็ได้นะครับเนี่ย ตัวกระจกมันก็จะหมุนได้แบบนี้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ละคนเลยนะครับว่าชอบให้มันอยู่องศาประมาณไหนนะเราสามารถปรับตามใจชอบได้เลยนะครับเอาที่เรามองแล้วสบายสายตานะครับเวลาขับขี่ ก็อันนี้นะผมก็จะไว้อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับการติดตั้งตัวกระจกเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับเพราะเขามีอุปกรณ์มาให้ ครบในชุดเลยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับตรงตัวตุ้มปลายแฮนด์เดิมเนี่ยเราก็ถอดออกแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะถ้าตัวไหนมันออกมากับตุ้มเลยเราก็ติดตั้งตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าตัวไหนแกนยังอยู่ตรงข้างในก้านปลอกแฮนด์นะครับเราก็ตอกตัวแกนเข้าไปข้างในแล้วก็ ใช้ตัวตุ้มของกระจกที่เขามีให้ในชุดนะครับใส่เข้าไปแทนได้เลยเนาะ ก็สำหรับตัวกระจกนะครับไม่ใช่แค่สำหรับรุ่น CB650F นะครับรุ่นอื่นเราก็สามารถติดตั้งได้แบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับการติดตั้งตัวกระจกปลายแฮนด์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับว่าอยากให้ผมติดตั้งกับรถรุ่นไหนหรือติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของทางร้านกันด้วยนะครับ